การที่เรามาทำวันนี้ที่เรามาแจ้งความกล่าวกล่าวโทษผู้ว่าสตงปัจจุบันก็คือคุณมนเทียนเจริญผลและอดีตผู้ว่าคุณประจักษ์บุญยังซึ่งเป็นคนอนุมัติโครงการนี้เราไม่ได้วู่วามนะเราไม่ได้ทำด้วยอารมณ์โกรธอารมณ์แค้นอารมณ์หมั่นไส้เลยเลยเราคิดมาสามสิบวันแล้วค่ะ เราคิดมาสามสิบวันแล้วเรารอดูเรารอดูว่าท่านผู้ว่าการสตงซึ่งอยู่ในหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยเขาได้ทำอะไรที่แสดงให้เห็นว่าเขาจะแสดงความรับผิดชอบต่อความสูญเสียอย่างมหาศาลต่อประเทศชาติต่อประชาชนชาวไทยเรามองมาเนี่ยจนถึงวันพุธที่แล้วเนี่ยที่เขาไปให้การต่อกรรมาธิการปปช.การให้การของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบยังไม่ได้การไม่ไม่ได้มีการขอโทษและยังมีการพูดถึงเรื่องของเก้าอี้ เก้าหมื่น กว่าบาทเกือบแสน ซื้อตามฐานะเออมีห้องน้ำก็ซื้อตามฐานะทำได้อ้างกฎหมายทุกอย่างทั้งๆที่การทำตามกฎหมายและคุณอยู่ในอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินคุณสามารถตรวจการใช้เงินได้เนี่ยคุณทำไมไม่ตรวจสอบตัวเองก่อนเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วต้องตรวจสอบตัวเอง
จริงๆแล้วผู้เสียหายโดยตรงนี่คือประชาชน
อืม
ที่เราต้องสูญเสียเงิน สองพัน กว่าล้าน
อ่า
แทนที่จะได้ตึกสำหรับข้าราชการส สตง มันก็ไม่ได้
อืม
และเราต้องเสียเงินอีกสำหรับก่อสร้างอาคารสำหรับพวกเขาเนี่ยนะฮะ สิ่งที่สำคัญที่ผมคิดก็คือ ถ้าเผื่อเรื่องนี้มันที่เรามาเสนอมาแจ้งความอะไรเนี่ยมัน ดังขึ้นมา และมัน จะเกิดแรงบันดาลใจให้กับประชาชนคือสังคมเดี๋ยวนี้รัฐบาลราชการไม่เห็นหัวประชาชน เพราะนั้นถึงเวลาที่ประชาชนต้องต้องรวมตัวกันนี่ประชาชนสองคนบังเอิญเป็นสื่อด้วยก็มารวมตัวกันเพื่อ ก่อให้เกิดจิตสำนึกกับประชาชนว่าเรามีสิทธิ์ที่จะรวมตัวกันโดยไม่ต้องไปเดินขบวนที่ไหนนะฮะเราทำใน ในในแง่ที่น่าจะทำได้เช่น แจ้งความ
กล่าวโทษ
กล่าวโทษ ที่เราสงสัยก็คือว่าที่ผมตั้งข้อสังเกตเห็นแต่ว่า เราไปสอบ บริษัทรับเหมาจีนสีเทาหรือสีแดงสีเขียวก็ช่างเหอะ เราไปสอบโรงงานผลิตเหล็ก
อืม
แต่เราไม่ได้สอบเจ้าของโครงการเจ้าของเงินที่สร้างอาคารนี้